กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมันนี้กามาพอกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับ ลุงใบเนาะค่ะท่านผู้ชมลุงใบนี่เพิ่นฝันเห็นผู้สาวเก่าเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ความฝันของลุงใบสิเป็นไปเป็นมาแนวไรเนาะค่ะท่านผู้ชมเราก็ไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันของลุงใบพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะ คุณลุงใบค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะลุงใบสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะลุงใบค่ะ
สวัสดี
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามความฝันของลุงใบค่ะท่านผู้ชม ลุงใบนี่เพิ่นก็เป็นคนหนึ่งค่ะท่านผู้ชมฝันแม่นค่ะก็ได้ยินชาวบ้านว่าเนาะค่ะว่าลุงใบนี่เพิ่นฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมก็เลยได้ติดตามนำหาลุงใบค่ะมื้อนี้มาพ้อลุงใบแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะลุงใบฝันจังใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะค่ะลุงใบฝันจังใดเว้าให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
งวดนี้ฝันเห็นฝันว่าไปทางบ้านเก่าสงสัยสิเป็นเลขตัวเก่าถ้าแม่น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นผู้สาวเก่า เคยฝันเห็นผู้สาวเก่ามันเคยเป็นเลขตัวเก่า
อืม เห็นผู้สาวเก่า
ไปจั่งใดจั่งได้ไปเห็นผู้สาวเก่าคุณลุง
ฝัน
โอ้ฝันฝันไป
น อนหลับฝันอยู่เฮือนฝัน
ค่ะไปพ้อเพิ่นอยู่ไสคุณลุงเว้าให้ฟังแหน่
กับไปกับพ่ออันพ่อผู้สาวหั่นบ่กับพ่ออยู่บ้านเขาพุ่นแล้ว
ค่ะ โอ้ไป
จิตไปหาเขา
อ๋อ
กับเขาก็ยืนเบิ่งยืนที่แต่กับมื้อนั้นฝันไปเนาะ
ค่ะ
คิดว่างวดนี้คันแม่น มีดวงมีโชคมีหมานก็สิแม่น50กับ60กับนี่ละกับตัวเก่าละ44กับ46นี่ล่ะ
อื
มีเท่านั้นล่ะ
ม
อืมค่ะ
บ่มันบ่ได้เป็นเลขหลายตัว
ค่ะ
ก็แค่นั้นล่ะ มันก็ลางเทื่อก็บัดได้ตีปัญหาบ่แตกก็เอาบ่ได้เดะเพราะว่าปัญหามันลางมันก็ตื้นๆอยู่ลางบัดคันมัน ขัดๆแน่ก็เอาบ่ได้
ค่ะ
คืองวดบางหันก็ได้แต่บน
อืม
แค่มันคิดออกไปแง่หนึ่งมุมหนึ่งว่าอันผู้หญิงสองคนเขาเป็นเลข4ทั้งสองตัวเอา44ใส่กระติดทั้งหลังงวดบางหันก็
อืม
ค่ะ
คิดเอาง่ายๆว่าเอา42ซะว่าซั่นเข้ามากันแค่สองคนว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
ก็คิดแค่นั้นนะ ก็เลยเขียน42ลงนะ
บาดนี้ฝันเห็นผู้สาวเก่านี่ ฝันว่าไปหาเขาฮอดเรือน
ฮอดเฮือนเลยแล้วเขา
ได้
ก็ยืนเบิ่งอยู่ติ
ได้คุยกันบ่
บ่ได้คุยย่างไปหาพ่อเฮือนอยู่ข้างๆอยู่คนละข้างทางไปคุกเข่ายกมือไหว้เพิ่น ถามหาแม่ โอ้ยมึงอย่ามาถามหาแม่มึงเฒ่าแต่แม่มึงเนี่ยเป็นขนมไปแล้วเพิ่นว่าเหลือแต่กูเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
แต่ว่าผู้สาวนั่นยืนเบิ่งอยู่เทิงเฮือนเลี้ยวเบิ่งผู้สาวเจ้าของว่าสิกลับไปหาผู้สาวเจ้าของก็เลยหูเมื่อนะ
อืม
ก็เลย หูเมื่อขึ้นก็เลยตื่น อ้าวว่าฝันเห็นผู้สาวฝันว่าไปเล่นนำผู้สาวเก่าชื่อมันอีอ้อยอยู่บ้านโนนงามปากบ้านนาสวงนี่
อ๋อค่ะ
ตกลงค่าสินสอดกัน35,000ทองหนักบาทหนึ่ง
ค่ะ
บ่มีเงินแต่งเขา
อ๋อ
<laughs> เงินส่งให้ลูกให้หลานเรียนหนังสือหมด
ค่ะ
ค่ะ
เลยบ่มีเงินแต่งเมีย
ค่ะ
<coughs> เลยบ่ได้เขา
ค่ะ
ได้เว้านำเขาบ่ล่ะตอนฝันค่ะ
บ่ได้เว้าแต่ว่าเห็นเขาอยู่
ตอนนั้นบ่ได้เว้ากัน
เห็นเขาอยู่แต่บ่ได้เว้านำกันไปหาพ่อเพราะว่าไปเพิ่นก็สิรู้จักกันกับผู้สาวผู้นั้น
พ่อผู้สาวบ่
บ่แล้วพ่อวงล่ำกำแพงเพชรนั่น
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพิ่นก็เฮือนอยู่ข้างๆกันเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยย่างไปคุกเข่ายกมือไหว้เพิ่นก็เลยถามหาแม่แม่แม่อยู่ไสล่ะพ่อว่าสิไปยกมือไหว้แม่อีกนะจังสิกลับไปหาผู้สาวว่าซั่นดอก
ค่ะ
พอดีเพิ่นบอกว่ามึงอย่ามาถามหาแม่มึงมิดกูอยู่ผู้เดียวเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้ไปหาเลาได้ 4-5 ปีได้แต่ตั้งแต่ปี61เอาเลขไปให้เลา
ค่ะ
ความหมายว่าแม่บ่อยู่นี่คือตาย
เอาเลขไป
เพิ่นเสียไปแล้วค่ะ
บ่
จักแล้วแต่ว่า คิดว่าคันมีเงินสิไปเยี่ยมไปยามเราอยู่สิไปหาเลาอยู่แต่ว่าบ่เงินก็ขาดๆเขินๆนะบ่พอสิได้ไปฮอดเลานะ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกหลานส่งมาให้ก็เดือนละพัน ส่งมาให้ใช้
ค่ะ อืม
พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำบัดนี้เงินผู้สูงอายุก็600เงินบัตรประชารัฐก็300ก็แค่นั้น
ค่ะ อืมค่ะ
ก็พออยู่ได้อยู่ละแต่ละเดือน สิซื้อเลขก็จักสิซื้อได้บ่มีเงินสิซื้อ
ค่ะ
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 เลขออกมาก็เขียนไว้แปลได้ก็เขียนไว้ก็ เอาไปเบิ่งออกมาก็หัวมันถูกก็ขีดไว้ งวดใดปัญหามันเลิกเขาให้ปัญหาเลิกมันเอาบ่ได้ ก็บ่ขีด
ค่ะ
งวดใดมันผ่านมันก็ถือเครื่องผิดเครื่องนะ
ค่ะ
นั่นล่ะคือขีดให้เบิ่งนั่นล่ะลางเทื่อก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อื มค่ะแต่ว่ารอบนี้นี่ฝันเห็นผู้สาวเก่านี่คิดว่าเลขเก่าสิหวนคืนมา
ไปในผู้เจ้า คิดว่าเลขเก่าสิมันขึ้นมาสิเป็น44หรือ46หรือว่า50กับอัน60นี่ล่ะ
อืม
มันสิมีแค่นั้นนะ
ค่ะ40 50
บ่แล้ว 40บ่มีดอกมันสิมี50กับ 60กับ44กับ46แค่นั้นล่ะ
4 50 60 โอ้ค่ะสี่หางเนาะคุณลุงเนาะคันฝันแนวนี้ว่าแม่นเลขเก่าล่ะสิขึ้นมา
คิดว่าสิเลขตัวเก่า
อืมค่ะ
ตัวเก่าสิมา
แต่เก่านี่คุณลุงนี่คันฝันนี่ก็ แม่นได้โชคบ่คันฝันประมาณแบบว่าเกี่ยวแก่กับตัวเลข
เขาบ่เคยบอกเป็นเลขจักเทื่อ
อืมมีแต่บอกเป็นปริศนา
มีแต่ ปริศนาเลขปัญหาอย่างเดียว
อืมแต่ว่าก็ได้อยู่แม่นบ่ลุง
ได้ปัญหาตื้นๆได้อยู่
อื มค่ะค่ะ
หากว่าเพื่อนบ้านก็ถือนำว่าลุงบอก
ฮะ
คันว่าลุงบอกหมู่นำบ้านก็ถือนะบ่
เห็นถืออยู่3คนว่าแม่ใหญ่ยืนนี่คือเห็นว่าเพิ่นนี่คลายเส้นคลายเอ็นนี่พ่อใหญ่ใบพ่อใหญ่ใบนี่ปวดขา
ค่ะ
ก็เลยเทื่อหนึ่งนี่ไปปลงค่ายเพิ่น600เพิ่นเอานำ500บัดเทื่อที่สองนี่เพิ่นบ่เอานำก็เลยคือเห็นบุญคุณเพิ่นว่าสนิทสนม เพิ่งพาอาศัยยามเจ็บยามเป็นก็เลยไปเขียนเลขให้เพิ่นเบิ่ง แล้วแต่เอื้อยสิซื้อเด้อบ่ซื้อแล้วก็แล้วก็เลยว่าแต่ว่าค่อยว่ามันค่อย
ค่ะ ค่ะ
เขียนถือกะละปีนี้ฝัน8-9งวดก็เลยว่า
ค่ะ
เราก็เลยไปลองซื้อเบิ่งเราก็เลยได้ไปก็บ่ได้ซื้อเพราะบาทเด้
ค่ะ
ร้านเอาเงินให้300ให้ใส่ย่างจกเงินไปจกเงินมาบอกเจ้าของร้านแม่ขายเหล็กไว้ย่างดีกลับมาสิมาเสี่ยงโชคว่า ไปหาแม่ยายยืนไปจะข้าวว่า มาหอดแม่ขายเหล็กมายื่นขึ้น ถ้าเกิดว่าเหล็กบ่ถือนี่ลูกหลานเขาหูเขาสิว่าพ่อใหญ่ใบลูกหลานเอาเงินให้ไปซื้อกินซื้อยา ก็เอาไปซื้อเหล็กเมื่ออย่างเขาว่า ก็เลยย่างกายแม่ขายเหล็กมาเลยย่างมื้อแรงมาว่าเหล็กออก446หวยมันถืออยู่ทั่วนี่ว่ะ
ค่ะ อืม
ก็มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ให้โศกให้หมานถ้าหมานงวนมางวนใหม่ก็มาจังมาใหม่ก็ได้
ค่ะ
มันได้อยู่เรื่อยๆอยู่แต่ว่ามันเป็นปัญหา
ค่ะ
ตื้นๆดอก ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงมาหาแต่ว่าเป็นผู้ชายนะเขาบอกว่าเขารักสมรักษาอยู่ห้วยอยู่ห้องพ่อใหญ่ใบบ่ได้เข้าของรักษาน้ำไผไปฝากเนื้อฝากตัวไว้นำเจ้าห้วยเจ้าห้องให้เจ้าห้วยเจ้าห้องเขาเบิ่งเขาดูแลเขาคู่มือนี่ตั้งแต่มือหูจักเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ให้ลุงใบนี่ ย้ำตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะคะว่ามีตัวใดแหน่
ฮะ
ย้ำตัวเลขอีกนะคะว่างวดนี้
44 46 50 60เท่านั้นล่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
มีแค่นั้นล่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของลุงใบค่ะ
ลองไปเสี่ยงโศกเบิ่งหมานบ่
ก็
ค่ะ
ค่ะ
คันเพิ่นให้เนี่ยบ่ทวนโลด
ค่ะ
ค่ะ
<coughs> นี่คือแม่ยายยืนแล้วร้อยสื่อผู้เดียวแล้วได้แล้วไว้ไฟหูได้ <coughs> แล้วได้ผู้เดียวเลยงวดว่างั้นไว้ไฟหูได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณลุงใบหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของลุงใบเนาะค่ะ ลุงใบนี่เพิ่นฝันเห็นผู้สาวเก่าเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของเพิ่นก็4446ค่ะ5060เนาะค่ะท่านผู้ชมกะ1พฤศจิกายน2566ค่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ